สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งรูปมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนวงานคอปาด แขนเลย มีแขนในตัวนะคะ ทรงหลวม ชายโค้ง ปลายแขนมีเบิ้ลนะคะ กระเป๋าปะ1ใบ ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อก 38 นิ้ว ทำกันเลยค่ะ ก๊อปแม่แบบมาเลยนะคะ ไซส์ L EP ที่ 169 เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ ปรับไหล่เรียบร้อย เพื่อนๆที่สร้างแม่แบบใหม่นะคะ รอบอกหาร 4 ได้เลยนะคะ 38 นิ้วบวกแล้วนะคะ หาร 4 ทำหน้าหลังเท่ากันได้เลยนะคะ แขนเลยถ้าทำรอบอกแบบหน้าหลังเท่ากันเนี่ยจะทำง่ายกว่านะคะ เป็นเสื้อทรงหลวม ชายโค้งนะคะ ความยาวไม่มาก เส้นสะโพกก็ได้ค่ะ หรือว่าความยาวแล้วแต่ต้องการนะคะ ชายโค้ง จากชายขึ้นมาประมาณ 5-6 เซน ใช้อยู่ 5 เซนนะคะ จากจุดเนี้ย แบ่งครึ่งได้เลยค่ะ เราก็โค้ง ชายนะคะ วาง เป็นทรง หลวมแต่ชายไม่บานนะคะ ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ เกล็ดวงแขนไม่ต้องปิดนะคะ เป็นงานแขนเลย ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะพองเกินไป เราจะแยกเรียบนิดนึง ถ้าต้องการชายบาน แยกลงไปถึงชายได้เลยนะคะ แต่ดูแล้วตัวนี้ชายเขาจะไม่ค่อยบานเท่าไหร่ เราก็จะมาแยกอยู่ในจุดของเอว เส้นเอวค่ะ ตัด ได้แล้วก็ตัดตรงขึ้นมาค่ะ แยกเพื่อให้กระดาษเรียบนะคะ จะได้วางง่ายๆ ในจุดนี้นะเราแบ่งครึ่ง ตีมาที่เส้นอกเลยค่ะ แขนเลย แขนเลยไม่มากนะคะเหนือข้อศอก ปลายไหล่วัดขึ้น1 เซน จุดนี้นะคะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ จะเลยอยู่ประมาณ จากปลายไหล่นะคะ7 นิ้วหรือ8 นิ้วก็ได้นะคะ7 นิ้วครึ่ง อันนี้ตามต้องการนะคะคือเหนือข้อศอก เสร็จแล้วก็วางเป็นมุมฉาก ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ จากเส้นอกเนี่ย ลงประมาณ4 เซน จากเส้นอกนะคะ4 เซน ตีตรงๆมาเลยค่ะ เบิ้ล ประมาณ2 นิ้ว กระเบียด2 นิ้วกับ2 ขีดนะคะ เบิ้ลเป็นแขนเบิ้ล ตรงนี้เราก็โค้งนิดหนึ่ง จากมุมประมาณ1 นิ้ว จากมุมนะคะประมาณ1 นิ้ว ชิ้นหน้า โดยในส่วนของคอปาด แบบสวมหัวลงเลยนะคะ ประมาณ5 เซน ข้างคอ6 เซน ไม่มีเจาะหลังนะคะ ถ้าไม่ชอบกว้างก็เจาะหลังค่ะ ปิดคอไปที่1 เซน คอช่วงเนี้ยเขากว้าง ปกติเราจะมาทางมุมเฉียงมานิดนึงค่ะเพราะว่าเราจะดึงช่วงนี้นะคะ ปิดไปที่1 เซน แค่นี้วางได้นะคะ แต่งคอนิดนึง ทบหน้านะคะ เป็นงานทบหน้า ดูในส่วนของชิ้นหลัง แขนเลยตีตรงๆมาเลยค่ะ เช็ดไหล่นิดนึง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ ไล่มา เส้นคอ แล้วก็แขนเบิ้ล แขนสั้นนะคะ โค้งคอหลัง วัดดูนะคะ ให้ได้60เซนหรือ59ก็ได้ค่ะ ให้สวมลง ตั้งใส่วัดค่ะ 31ได้นะคะ ตรงเนี้ยเขากว้างนิดนึง เรา ปิดนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งเซน แต่งนิดนึงค่ะ แขน ด้านหน้าวัดลงมา4เซน ด้านหลังลงเท่ากันค่ะ ด้านหลังลงเท่ากันนะคะ4เซน เท่ากับด้านหน้า ได้แล้วเราก็วัดในจุดนี้นะคะ ว่าเท่าไหร่8เซนครึ่ง แล้วก็วัดออกมาเท่ากันค่ะ8เซนครึ่ง โค้งมุมประมาณ1นิ้ว โค้งให้เท่ากับด้านหน้านะคะ แขนเบิ้ล2นิ้วกับ1กระเบียด แขนได้นะ เราจับชายมาวาง คอ ตรงนี้เขาไม่ชี้นะคะเราไม่ต้องกดก็ได้ จับชายไล่มานะคะ เอาชิ้นหน้าเป็นเกณฑ์เลยค่ะ แม่แบบ ไซส์ L ช่างปรับรอบอกเป็นหน้าหลังเท่ากันแล้วนะคะ แขนก็จะ ง่ายกว่านะคะถ้าหน้าบวก1หลังลบ1เนี่ยแขนเขาจะปรับยาก ถ้าเวลาสร้างแขนเลยสร้างหน้าหลังเท่ากันไปเลยนะคะ ในจุดนี้ก็เรียบร้อย ก็เป็นงานทบหลังทบหน้า แขนเบิ้ล ก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดู กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ